สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็จะมาเมาส์เรื่อง มาพูดคุยเรื่องที่เจี๊ยบ ปวดฟัน ปวดมากๆค่ะ ปวดที่ต้องไปหาหมอ คือปวดแบบทนไม่ได้ ปกติเจี๊ยบจะปวด ปวดแล้วก็หาย ปวดแล้วก็หาย ทานยา สักวันหนึ่งก็หายอย่างเงี้ยค่ะ แต่รอบเนี้ยมันปวดอย่างรุนแรง คือมันปวดขึ้นประสาท ลงมาที่กรามอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบ ยังไม่ถึงตากระตุกนะ แต่เหมือนตามันเริ่มพร่าๆ คือมันก็ทนไม่ไหว ก็เลย เป็น วันพฤหัสเนาะ ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่ว่าพอเราไปถึงอะมันมันเย็นมาก ก็ไม่มีหมอ หมอก็ลงเวรไปละ แล้วเราก็จะไปหาที่คลินิกประจำของเรา แต่เผอิญว่าก็ปิด แล้วเราก็ไป ที่ที่สามเป็นคลินิกแถวแถวบ้านเรานั่นแหละค่ะ ก็ไปเจอแล้วก็ถาม ถาม ถามน้องที่อยู่หน้า front อะ หน้า หน้า โอ พี ดี ไหม ถ้าเป็นภาษาโรงพยาบาล ภาษาพยาบาล ก็เลยถามว่ามีหมอไหมคะ หมอก็เลย น้องเขาก็เลยตอบว่ามีค่ะ เราก็รู้สึกใจชื้นว่ามีทันตะ ก็เลยขึ้น ขึ้นไปปรึกษา พอปรึกษาปุ๊บ ก็เลยพูดคุยกันอยู่สักพักนึง เราอะคิดว่าเราอะ เป็นฟันคุดนะ เพราะว่าอาการฟันคุด แบบนี้เราเคยเป็น แล้วเราก็เนี่ยพอผ่าออก แล้วเราก็หายประมาณเนี้ยค่ะ คือฟิล์มเก่าเราไม่ได้เอามาใช่ไหม เราก็ต้อง คุณหมอก็เลยให้เราอะ เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ฟัน เราก็เลยมาเอ็กซเรย์ฟัน ปุ๊บ เอ็กซเรย์ฟันเสร็จ ก็ขึ้นไปคุยกับคุณหมออีกรอบนึง แต่คุณหมอมาดู ฟิล์มเอ็กซเรย์ข้างล่างให้เรานะ แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ไปคุย แต่คุณหมออะดู ดูที่ ดูที่ฟันเราแล้ว คือ เอ๊ะ หมอคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ฟันคุดนะ แต่ว่าคุณหมอคิดว่า เป็น อะไรรู้ไหมคะ หินปูนใต้เหงือกค่ะ หินปูนใต้เหงือกเจี๊ยบอะมันเยอะ เพราะว่า โควิด เจี๊ยบอะหลังจากโควิดเจี๊ยบไม่ได้ไปขูดหินปูนเลย อันเนี้ยคือสำคัญมาก คือเราต้อง ขูดหินปูนนะสำคัญค่ะ เพราะเราอายุเยอะแล้ว แล้วมันก็จะไปสะสมใต้เหงือก แล้วสิ่งที่เจี๊ยบอะเจอก็คือมันมากกว่า มันมากกว่านี้ค่ะ มันมากกว่าหินปูนใต้เหงือก คือเอาหินปูนใต้เหงือกออกนี่ทรมานมากเลยนะคะ คืออันนี้คือหลังจาก ที่เจี๊ยบไปทำมาแล้วสองวันนะ เจี๊ยบเลยมาพูดได้ เลยมาอัดให้ฟังได้ว่าเฮ้ยมันสำคัญการดูแลช่องปากมันสำคัญนะคะ หินปูนก็สำคัญค่ะ ไปเอาออกทุกปีเลยค่ะ แล้ว คุณจะ ดีขึ้นมากเลยค่ะ เอามาต่อค่ะ ยังไม่จบนะคะ คือหมอ คือวันนั้นน่ะมันดึกมาก แล้วคุณหมอก็เลยนัดมาหาคุณหมออีกท่านหนึ่งนะ เพราะว่าคุณหมอท่านนั้นน่ะ เราก็เพิ่งรู้ว่า เขาอะเป็นคุณหมอดัดฟันค่ะ ไม่ใช่หมอที่แบบว่า คือทำอะไรที่มัน ถอนขูด กรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ คือหมอเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญคนละอย่างกันนะคะ คือวันนั้นก็คือยังไม่ได้รักษาแต่เราก็มีก็ต้องกินยาแก้ปวดนั่นนะคะ เพื่อประทัง เสร็จแล้วก็นัดไปอีกวันเสาร์ วันเสาร์บ่ายสองเราก็ไปตามนัด พอไปตามนัดเสร็จ คุณหมอ ก็ให้เรา กัด เพจสักอย่างนะคะ เช็คว่าคุณหมอก็ถามว่าเราปวดซี่ไหนพอจะทราบไหม แล้วเราก็แบบเราชี้จุดได้เลยว่าเราปวดซี่บนด้านซ้าย กัดหรือว่าชนเนี่ยค่ะ ก็จะเจ็บแล้ว คุณหมอเขาก็เลยบอกว่า อืม ของเราเนี่ยเป็นเคสที่เหงือกมันร่น แล้วพออายุเยอะ แล้วมันก็ย้อย ฟันก็เลยย้อยมา มาชน ก็เลยทำให้เราปวด ตอนแรกเราก็งงๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะ มีเคสแบบนี้ แต่พอคุณหมอก็เลยบอกวิธีการรักษาคือคุณหมอต้องกรอ กรอฟันที่มันมาชนนะคะออก เพื่อที่จะลดการ การ การดันหรือการ การชนของมันนะคะ เพื่อลดการปวดนะคะ อ่ะ คุณหมอ คุณหมอ ใช้วิธีกรอออกทีละเล็กน้อย เพราะว่ามันเป็นเนื้อฟัน กรอรอบแรก คุณหมอก็จะให้กัด เราเช็คดูว่าเรายังปวดอยู่ไหม รอบแรกมันก็ยังปวดอยู่ คือแบบ ไม่เบา เราคิดในใจ เอ๊ะ จะหายไหมเนี่ย พอรอบสอง เอาใหม่ค่ะ คุณหมอว่า เอาอีกรอบนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะค่อยๆกรอทีละน้อยค่ะ อ่ะ พอคุณหมอกรอรอบสอง แล้วคุณหมอก็ให้เรากัด เออ เช็ค คุณหมอว่าถามก็เลยถามเราว่ามันดีขึ้นไหม เออ มันดีขึ้นค่ะ เราก็เลยบอก เฮ้ย มันเป็นเคสนี้จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย ซึ่งเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเจอเคสแบบนี้ นะ รอบสองกรอรอบสอง ยังไม่หายกอรอบสาม คุณหมอก็ให้วิธีการคือกอกัดเช็คว่ามันยังขบกันอยู่จุดไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช็ค พอรอบสองดีขึ้น เฮ้ย ก็เลยบอกคุณหมอว่ามันดีขึ้นเยอะค่ะ แล้วก็ คุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณหมอจะกอรอบนี้รอบที่สามนะ เพราะว่าเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก็รอเช็คดู ว่าหลังที่เราทำกันมันดีขึ้นไหม เพราะว่าเราจะต้องเอาหินปูนใต้เหงือกของเราออกด้วย แล้วมันจะระบม เพราะว่ามันระบมอยู่มันก็จะ ก็ยังปวดอยู่ เดี๋ยวเรามาเช็คกันในวีคถัดไป คุณหมอกอรอบที่สามแล้วเช็คมันเหลืออยู่นิดเดียวค่ะ แต่ แต่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหินปูนใต้เหงือกข้างบนของเจี๊ยบ เจี๊ยบต้องฉีดยาชานะคะ เพราะว่าทำไปแล้วมันเจ็บมาก มันปวดมากค่ะ ฉีดยาชาแล้วก็เอาออกนะคะ ต้องค่อยๆแบบให้คุณหมอมีเครื่องมือแล้วก็เอาออกให้ กลับมาบ้านด้วยฤทธิ์ของยาชา เจี๊ยบก็ยัง เต้นได้อยู่ปกติ แต่พอหมดฤทธิ์ยาชาแล้วนะคะ หายนะเกิดค่ะ ทานโกเฟนสองเม็ดเอาไม่อยู่ เริ่มมวนท้องแล้วนะคะ โกเฟนสองเม็ด เลยต้องไปเอามิลาสิกกับ ยา อะไรนะ แอร์เอ็กซ์ มากินแล้วก็กินโกเฟนลงไป เพื่อระงับการปวดถึงนอนได้ค่ะ คือนั่งอยู่ไม่เป็นไรนะคะ เคสเจี๊ยบพอนอนไปนั่นแหละค่ะ ขึ้นสมองเลยค่ะ ทุกอย่างมาค่ะ มันทำอะไรต่อไม่ได้เลยค่ะ อันนี้คือมาเล่าให้ฟัง แล้วก็จะเล่าเคสที่เจี๊ยบ เฮ้ย ไม่เคยคิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นการดูแลช่องปากขูดหินปูนปีละครั้ง ช่วยเราได้ค่ะ รักและดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพฟันด้วยค่ะ สู้ๆค่ะ มาเล่านะคะ มาแชร์เพื่อให้ทุกคนรู้ว่า อ๋อ เคสนี้มันเกิดกับเจี๊ยบค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง สุขภาพภาพเหงือกและฟันดีค่ะ รูป คือลิ้นพันกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ